ดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
กลับเข้าสู่รายการชุมชนแชมเปี้ยนเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นั่นเองนะครับแน่นอนฮะเรายังคงเฟ้นหาอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเป้าหมายเนี่ยก็คืออยากจะให้ชุมชนทุกชุมชนในประเทศไทยของเรามีอินฟลูเอนเซอร์เป็นของตัวเองนะครับในการอวดของดีแล้วก็โชว์ของเด็ดมาให้เราได้ชมกันแบบนี้นั่นเองนะครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็มีคลิปออดิชั่นจากผู้ที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกด้วยค่ะ
อืม
วันนี้นะคะ ต้องขอยินดีกับคุณพัชรธิดาบุญมากค่ะ เป็นสาวเจียงใหม่ภาคเหนือกระเจ้า
อ่า
วันนี้เขาจะพาเราขึ้นไปที่ภาคเหนือค่ะ ที่คลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม ครับ
หมู่บ้านที่เป็นคลองน้ำเสียกลายเป็นคลองน้ำใสสไตล์ญี่ปุ่น วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่คลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่ แต่ก่อนน้ำที่เนี่ยเสียแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นมาก แต่ว่าปัจจุบันได้พัฒนาแล้ว กลายเป็นคลองที่มีความใส แถมสะอาดและยังทำเป็นสไตล์ญี่ปุ่นสำหรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย ใครมาเชียงใหม่ห้ามพลาด นอกจากเนี้ยก็ยังมีร้านค้าต่างๆ โดยเฉพาะของกิน ทุกคนคือของกินเยอะมากเหมาะสำหรับสายกินอย่างเรามากอะ ร้านต่างๆ ก็จะตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ ที่เราบอกว่ามีของฝากคือมีของฝากประเภทแบบเครื่องประดับเยอะมาก เพราะคนแถวเนี้ยเขาเป็นชนเผ่า ก็จะมีพวกเครื่องประดับพื้นเมืองเยอะสุด เดินไปสักพักเราก็เห็นคนยืนมุงดูอะไรก็ไม่รู้ที่มันขยับอยู่ ซึ่งมันก็คือบอลลูน คือเราเพิ่งรู้ว่าว่าบอลลูนเนี่ยเขาจะจุดเฉพาะช่วงเย็นแล้วก็จะเอาไว้โชว์ตอนกลางคืนคือมันสวยนะ ถ้าใครไปช่วงเย็นแล้วก็แบบได้อยู่ช่วงกลางคืนก็จะเจอภาพแบบนี้แต่เราไม่ได้อยู่ ชาวบ้านที่เนี่ยก็ยังรักษาวิถีเดิมก็คืออยู่บ้านที่แบบยกพื้นสูงแบบนี้ วันนี้เรามาเร็วไปหน่อยแดดก็เลยยังจ้าอยู่ แต่เดินไปเรื่อยๆก็เจอสิ่งนี้ มันคือข้าวเหนียวที่เขาเอาไปชุบไข่แล้วก็ไปย่างแบบนี้เขาเรียกว่าข้าวจี่ซึ่งเป็นอาหารทางภาคเหนือ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เวลามาก็คือนี่คือข้าวแรมฟืน ซึ่งเป็นอาหารของคนยูนนานสมัยก่อน ลักษณะมันก็จะเป็นแบบยำๆแบบเนี้ย อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือปังปลาจ้า อันนี้จะเป็นปังปลาสไตล์ครัวซองนะคืออร่อยมาก ใครที่อยากมาคลองแม่ข่านะแนะนำให้มาช่วงเย็นอาจจะแบบช่วงเย็นๆที่มันจะแบบค่ำๆหน่อยเพราะว่าจะได้อยู่วิวกลางคืนด้วยและนี่เป็นน้องเหมียวที่เราเอามาฝากน่ารักสุดๆ
นี่คลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นไงบ้างดูคลิปจากอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ของเรา
อุ้ย น่ารักมากต้องเห็นตอนเดิมๆที่เขาแบบว่าเคยเป็นคลองน้ำเน่าเสีย
อ่า
แล้วมาตอนเนี้ยวัดพัฒนาออกไปได้แบบว้าวมากเป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่าท่องเที่ยวเลย
อืม ใช่แล้วบรรยากาศดีมากเลยนะ
น่าถ่ายรูปด้วยยิ่งๆตอนที่เขาเอาบอลลูนขึ้นน่ะ
เนาะ เออ นะครับใครที่อยากจะตามรอยนะครับคุณพัชรธิดาบุญมากไปก็ไปได้ที่คลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับโอ้โหนี่แหละคือคนธรรมดาแบบนี้ก็สามารถที่จะมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้นะครับเอาเป็นว่าใครที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ของเรานะฮะให้สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ก่อนเลยสแกนมานะครับแล้วก็มาสมัครเป็น สมาชิกกับเรานะฮะแล้วก็รวมไปถึงติดตามกิจกรรมแล้วก็รายละเอียดต่างๆในแฟนเพจชุมชนแชมเปี้ยนของเราด้วยนะครับไม่แน่ว่าคุณเนี่ยอาจจะได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่มาร่วมผลิตคลิปนะฮะอวดของดีโชว์ของเด็ดในชุมชนแล้วก็ส่งมาที่รายการของเราได้แบบน้องมินก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันถูกไหมมีอะไรอยากจะแนะนำไหมใครที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ความมั่นใจ
เออ
การกล้าแสดงออก ถ้าเราอยากทำเราก็แค่ลองทำมันไปเถอะค่ะ เดี๋ยวสักวันมันยังไงมันจะดีเอง
อืม
ถ้าเราไม่ได้ลองเราไม่ได้เริ่ม มันก็จะไม่ไปถึงฝันที่เราฝันไว้แน่นอน
โอ้โหดีขอปรบมือให้เลยนะ สั้นๆง่ายๆได้ใจความวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องมินมากๆเลยนะขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่มาช่วยสร้างสีสันนะฮะแล้วก็เป็นพิธีกรช่วยพี่ตลอดทั้งสัปดาห์เลย
หนู
สนุกไหมเป็นยังไงบ้าง
หนูว่าหนูมาช่วยก่อกวนมากกว่า
<laughs> ไม่ไม่กวนไม่กวนอยากจะบอกว่าสนุกมากสนุกมากแล้วก็เป็นสีสันมากๆเออให้มาอีกมาไหม
เอามาสิคะ รออะไรล่ะ
เออนะฮะถ้ามีโอกาสมาอีกนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณนะครับเอาล่ะหมดเวลาของรายการชุมชนแชมเปี้ยนแล้วนะครับกลับมาติดตามได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะเวลา
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ห้า HD แห่งนี้นะครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ
แชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยนทุกทุกที่ที่ดีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนของดีๆที่มีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน